จังหวัดร้อยเอ็ด พัฒนาสิ่งอำนวยความสะดวกเพื่อคนพิการ เสริมสร้างคุณภาพชีวิตอย่างยั่งยืน วันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายชัชวาล เบญจสิริวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานเปิดงานอบรมเชิงปฏิบัติการ เสริมสร้างความรู้ การออกแบบสิ่งอำนวยความสะดวก และปรับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยให้เหมาะสมสำหรับคนพิการ โดยมีนางวนิดาสมานมิตร พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำท้องที่ท้องถิ่นเข้าร่วม ที่โรงแรมเพชรรัตน์การ์เด้น อำเภอเมืองร้อยเอ็ด เพื่อเป็นการพัฒนาความรู้ ด้าน Universal Design การออกแบบเพื่อทุกคน ให้แก่เจ้าหน้าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นักพัฒนาชุมชน ช่างชุมชน และผู้นำชุมชน ให้สามารถนำไปใช้ปรับปรุงที่อยู่อาศัยและพื้นที่สาธารณะให้เหมาะสมสำหรับคนพิการและผู้สูงอายุ ที่มุ่งพัฒนาที่อยู่อาศัยและสิ่งแวดล้อมให้ครอบคลุมทุกกลุ่มประชากรในจังหวัดร้อยเอ็ด และช่วยให้เกิดการออกแบบที่อยู่อาศัยและสิ่งแวดล้อมที่ปลอดภัย เท่าเทียม ซึ่งมีกิจกรรมเวทีเสวนาเรื่อง กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับสิ่งอำนวยความสะดวก และการปรับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยสำหรับคนพิการ รวมถึงการฝึกปฏิบัติออกแบบและปรับปรุงสิ่งอำนวยความสะดวก เช่น ทางลาด ห้องน้ำ พื้นที่ใช้สอยในบ้าน และสิ่งก่อสร้างที่รองรับการใช้งานของคนพิการ และการใช้เช็คลิสต์ตรวจสอบมาตรฐานสิ่งอำนวยความสะดวก เพื่อให้หน่วยงานสามารถนำไปใช้เป็นแนวทางปฏิบัติได้จริง